โอเค นี่คือแอนิเมชัน เดี๋ยวก่อน คุณเคยประสบปัญหา แล้วเครื่องค้างหรือว่าขยะเยอะไหม ผมขอแนะนำตัวนี้ ใช่แล้วครับ ใช่แล้ว ผมก็เลยพูดถึงนกคลีนเนอร์กำจัดไฟล์ขยะ ซึ่งวิธีการใช้ก็ง่ายๆ แค่มึงมันกดไอ้ตรงเนี้ย เนี่ย กด นี่ นี่ เร็วๆ ดิ เออ เฮ้ย ออกไปดิ แค่นี้แหละครับ คุณเนี่ยก็ได้ล้างขยะแล้ว แล้วถ้าเครื่องคุณร้อนเนี่ย คุณก็มีฟังก์ชันแบบ เอ้ย ความเร็ว หรือไม่ก็ลดความร้อน สแกนไวรัสอะไรพวกนี้ เออ กูรู้แค่เนี้ย ไปละ โอเค กลับมาเข้าเรื่องกันต่อ ดูแอนิเมชันเลย มันไงกากไปเลย กูจะหยุดชั่วคราวไหม